ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย อูไนเอเมรี่พูดถึงโอกาสสร้างปาฏิหาริย์ตามรอยเลสเตอร์บอกได้ว่านะครับตอนนี้สิงห์ผงาแอสตันวิลล่ามีสิทธิ์ฝันเลยก็ว่าได้กุนซืออย่างอูไนเอเมรี่กุนซือสิงห์ผงาแอสตันวิลล่านะครับพูดถึงการมีโอกาสลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้หลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแบบว่ายอดเยี่ยมจัดๆเลยก็ว่าได้อูไนเอเมรี่นะครับเฮดโค้ชของแอสตันวิลล่าได้ให้สัมภาษณ์และพูดถึงประเด็นที่เริ่มมีการพูดถึงว่าอาจจะสร้างปาฏิหาริย์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เหมือนที่เลสเตอร์ซิตี้เคยทำได้เมื่อฤดูกาล 2015-2016 แอสตันวิลล่าตอนนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมสุดๆเลยก็ว่าได้ตอนนี้นะครับหลังอันดับที่ 3 เก็บไปแล้ว 32 คะแนนจาก 15 นัดที่ลงทำการแข่งขันเท่ากับที่จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้เคยทำได้ในซีซั่นที่เลสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์เลยก็ว่าได้กุนซืออย่างอูไนเอเมรี่นะครับของแอสตันวิลล่าได้ให้สัมภาษณ์และก็คิดเห็นกับแฟนบอลว่าแฟนบอลของแอสตันวิลล่ามีสิทธิ์ฝันแล้วไปให้ถึงทุกๆคนก็มีสิทธิ์ฝันแล้วก็อยากจะไปอยู่ที่จุดสูงสุดที่เราจะทำได้อูไนเอเมรี่ให้สัมภาษณ์ว่าแน่นอนเราต้องมีความฝันอยู่เสมอผมกำลังฝันและบางครั้งฝันมันสำคัญมากสำหรับผมมันเป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำให้ดีที่สุดเอเมรี่ได้กล่าวไว้และทิ้งท้ายเลยว่ามันน่าทึ่งมากที่เลสเตอร์ซิตี้ประสบความสำเร็จในตอนนั้นเมื่อฤดูกาล 2015-2016 นะครับมันยากมากอูไนเอเมรี่บอกว่าที่เลสเตอร์ซิตี้จะไปถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกอูไนเอเมรี่บอกว่าเราต้องมีสิทธิ์ฝันไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยยังไงทุกคนมันก็ต้องมีความฝันแฟนๆนะครับสิงห์ผงาแอสตันวิลล่าคิดเห็นว่ายังไงบ้างรวมไปถึงแฟนบอลทีมอื่นด้วยคิดเห็นว่ายังไงบ้างกับผลงานสุดโหดของแอสตันวิลล่าณตอนนี้นะครับไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยพี่ๆแฟนๆบอลคิดเห็นว่ายังไงบ้างว่าแอสตันวิลล่าจะเดินตามรอยเลสเตอร์ซิตี้ได้ไหมคอมเมนต์มาให้เบนซ์เซ็นเตอร์ฟังหน่อยนะครับไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยฝันให้ไกลไปให้ถึง